บัดนี้นะครับ ขบวน วงมโหรี จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับบรรเลงนำขบวน ครับ ผู้อัญเชิญไฟพระราชทานปีนี้ได้รับเกียรติ ผู้ได้รับเกียรติเป็นผู้อัญเชิญไฟพระราชทานไปอย่างท่าน้ำคือคุณพรทิพาชัยรัตน์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ผู้อัญเชิญเสลี่ยงพระประทีปพระราชทานครับ เป็นคณะผู้อัญเชิญพระประทีปพระราชทานสามองค์ตามลำดับนี้นะครับองค์ที่หนึ่งเสลี่ยงพระประทีปพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์ที่สองเสลี่ยงพระประทีปพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์ที่สามเสลี่ยงพระประทีปพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยคณะผู้อัญเชิญเป็นคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ ถัดจากขบวนเสลี่ยงอัญเชิญพระประทีปพระราชทานก็จะเป็นท่านพราหมณ์พิธีปีนี้ผู้ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่พราหมณ์พิธีคือนายอานนท์อินทชัยจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ถัดจากนั้นก็จะเป็น ขบวนท่านพนักท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับพร้อมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน